สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำกุ้งสะดุ้งเด้อค่ะ
หูตำกุ้งสะดุ้ง นี่
ปอกเองกับมือ
อืม มีมักนาวนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้
ไผตำอะ
แม่นกค่ะ
อืม
ปาดเอา
หือ
อืม
อือหือ
อืม ช่ำๆ
แซ่บบ่
อืม มื้อนี้ให้จักโลค่ะว่า
หืม มื้อนี้แซ่บแรง ให้ทุกลูกเลย
จวดจานแห้งค่ะมื้อนี้ทั้งพริกสดทั้งพริกอันนี้เลย
บักม่วงน่ารักมาก
อืม
หืม
อืมเบิ่งมะลิอันนี้เบิดพี่น้อง
อืม น้องวุ้นอยากกินหยังตอนนี้
ทอดไก่ค่ะทำไม
บ่ย้านเป็นโรคเกาต์บ่
นู่นหิมแล้วน้องก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกเก่าคือหยังอืมสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องค่ะพี่น้อง
อืม เพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ สุดท้าย
อันนี้ก็สุดท้ายนะ นี่ อันนี้สุดท้ายอะไร สุดท้าย บังไฟบ่ขึ้นนะคะพี่น้อง
อืม สุดท้าย
เอา ยังมีอีกเหรอ
มีอีกอยู่
อ๋อ นี่อันนี้ก็สุดท้าย มีอีกปะเนี่ยมีอันสุดท้ายอีกปะเนี่ย
อืม
เอาน้องหุ่นเห็นก่อน
สุดท้าย
อันนี้นะสุดท้ายพี่น้อง
สุดท้ายจริงเหรอ
จริงอลี สุดท้ายอลีค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
สุดท้ายปูวาวเหรอ
ตาสวด อืม หมดแล้วนะคะทุกคน ต้องกินบักนาว
เป็นไงคะน้องหุ่นสุดท้าย
คนสุดท้าย
ผู้บ่าวเหรอ
ที่เขาคือ
คนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนแรกหรือคนสุดท้าย เข้าใจปะ
คนสุดท้ายก็คือคนสุดท้าย
คนสุดท้ายก็คือคนแรกแล้วก็เป็นคนสุดท้าย
อื้อหือ
ฮึฮึ
อืม แซ่บๆนัวๆ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล นำเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมซื้อของซอยทางเฮานำเด้อค่ะ ทางเฮายังมีสินค้าหลายอย่าง เป็นสินค้าตามฤดูกาลบ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่แมงกอกแคบหมูน่องวัวน่องควายเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วก็เห็ดเผาะเด้อค่ะ เห็ดเผาะนี่เป็นเห็ดเผาะอ่อนๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องคนใดมักเห็ดเผาะแก่เดี๋ยวก็สิผสมให้นำเด้อค่ะ แต่ว่าส่วนมากสิเป็นอ่อนมากกว่าเด้อค่ะ
ภาคอีสานทางเฮามีแต่แนวกินเนาะค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างว่าจะเป็น นั่งต่อจักจั่นนะคะ
ไข่ลูกเป็ดก็มีเด้อค่ะ
อืม แล้วก็มีแคบหมูหนังไก่เด้อค่ะพี่น้อง
แคบไก่ หนังหมู
ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ